นี่เราจะมาทำนายไพ่ยิปซีนะครับใช้ไพ่สิบใบทำนายอนาคตนะครับ นี่ อายุ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามปีนะครับ อันนี้ก็ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี่ก็สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม นี่ก็สามสี่ สามห้า สามหก อันนี้ก็สามเจ็ด สามแปด สามเก้าอันนี้ก็สี่สิบถึงสี่สิบสามนะครับ อันนี้ก็สี่สิบสี่ สี่ห้า สี่หก อันนี้ก็ สี่สิบเจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับ ทีนี้เราก็ดูว่าช่วงอายุเท่าไหร่มีดีเลย นี่ เป็นช่วงที่ดีได้งานอันนี้ก็ดีนะครับ ผู้อ่าอันนี้ก็อย่าไว้ทางอย่าไว้ใจใครนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันระวังหลอกลวง อันนี้ก็มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ นี่การเงินดีอันนี้อย่าพบ คู่นะครับ นี่พบคู่รักการเงินดีนะครับ อันนี้ดูช่วงอายุยี่สิบ ถึงสี่สิบเก้าปีนะครับ ทีนี้เราก็มาดูไพ่สรุปไพ่ยังไงครับไพ่สรุปบอกว่านี่ ให้ระวัง บุตรหลานบริวารนะครับ อย่าไว้ใจใครนะครับ นี่การทำนายแบบง่ายๆของไพ่ยิปซีนะครับทำนายอนาคตนะครับขอบคุณครับ